สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายNo.1 ตอนที่201งานประลองเก้าวังการรวมตัวของเหล่าอัจฉริยะ หลังจากที่เจียงเฉินและหยานชางหมิงพบกันเวลา3วันก็ได้ผ่านพ้นไปในพริบตา งานประลองเก้าวังนั้นเป็นงานประลองการต่อสู้ประจำปีของอาณาจักรตาเซียซึ่งงานนี้ต่างก็เป็นความหวังของผู้คนนับไม่ถ้วน วันนี้เอง เจียงเฉินและนักเรียนหลายสายสิบคนจากวังหลิงหยุนที่นำมาโดยหนานชิงหมิงก็มาถึงจัตุรัสขนาดใหญ่ในวังขนาดไหนที่รองรับผู้คนได้หลายพันคน เมื่อเจียงเฉินและคนอื่นๆมาถึงจัตุรัสก็เต็มไปด้วยผู้คนแล้ว ไม่เพียงแต่มีผู้เข้าแข่งขันจากวังทั้ง9เท่านั้นที่อยู่ที่นี่แม้แต่ผู้ชมจำนวนมหาศาลเองก็อยู่ที่นี่ด้วยเช่นกัน ดูนั่นคนจากวังหลิงหยุนหน เฮ่อวังหลิงหยุนนั้นอยู่อันดับบ้านสุดในงานประลองครั้งก่อนพวกเขามีอะไรให้น่าพูดถึงกัน นั่นไงเขาคนคืออัจฉริยะอันดับหนึ่งของวังหลิงหยุนเขามีชื่อว่าเจียงเฉิน แต่ขาไม่ยักจะเคยได้ยินชื่อของเขาเลยสักนิด ดูเหมือนครั้งนี้วังหลิงหยุนก็คงจะรั้งอันดับสุดท้ายตามเคย เมื่อเจียงเฉินและพรรคพวกของเขาปรากฏตัวขึ้นรอบๆจัตุรัสก็เต็มไปด้วยเสียงเยาะเย้ยทันที บัดซบ คนพวกนี้จะมากเกินไปแล้วนะ พวกเราวังหลิงหยุนเองก็กล่าวได้ว่าเป็นหนึ่งในวังทั้งเก้าของอาณาจักรตาเซียเหมือนกันนะ ทำไมพวกเขาถึงได้ดูถูกวังหลิงหยุนของเราเช่นนี้ เมื่อได้ยินการดูหมิ่นและเยาะเย้ยจากทั่วทุกมุมนักเรียนหลายคนจากวังหลิงหยุนต่างก็เต็มไปด้วยความขุ่นเคืองและไม่สามารถช่วยได้ที่จะแสดงออกมาอย่างโกรธเกรี้ยว เป็นธรรมดา ความสามารถที่วังหลิงหยุนเราแสดงออกมาในงานประลองเก้าวังครั้งก่อนหน้านี้ล้วนแต่เป็นที่ไม่น่าพอใจนัก ซึ่งเราไม่อาจลบข้อเท็จจริงในนี้เรื่องนี้ ตราบใดที่พวกเจ้าสามารถแสดงความสามารถของตัวเองออกมาได้อย่างโดดเด่นคนพวกนี้ก็จะหุบปากกันไปเองนั้นแหละ หยานชางหมิงกล่าวเบาๆ ในงานประลองเก้าวังครั้งนี้ พวกเขาวังหลิงหยุนนั้นมีอัจฉริยะปีศาจเช่นเจียงเฉินมาด้วย หยานชางหมิงจึงเชื่อว่าครั้งนี้วังหลิงหยุนของพวกเขาจะต้องเปล่งประกายอย่างแน่นอนในงานประลองเก้าวังแห่งนี้ ว้าวนั้นพวกเขามาจากวังเฮาเทียนไม่ใช่หรือพวกเขามาถึงแล้วหรือเนี่ย ดูนั่นชายคนนั้นคือเยเจี้ยนชิวอัจฉริยะอันดับหนึ่งของวังเฮาเทียนนี่ ว่ากันว่าเขาเป็นถึงอัจฉริยะแห่งกระบี่ที่สามารถเข้าถึงเจตจานงแห่งกระบี่ได้เชียวนะ ช่างหล่อเหลานักข้าไม่คิดเลยว่านอกจากเยเจี้ยวชิวจะมีความสามารถที่โดดเด่นแล้วหน้าตาของเขายังโดดเด่นไม่แพ้กันอีกด้วย ตอนนี้เองเมื่อเสียงอุทานดังขึ้นมาจากทั่วทุกมุมจัตุรัส เจียงเฉินและคนอื่นๆก็อดไม่ได้ที่จะหันไปมองข้างหลัง จากนั้นพวกเขาก็เห็นชายวัยกลางๆคนหนึ่งที่ดูเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณธรรมดาและน่าเกรงขามกำลังเดินเข้ามาอย่างช้าๆพร้อมกับนักเรียนอีกเกือบ100คน นักเรียนเหล่านี้ส่วนใหญ่ต่างก็ถือกระบี่ไว้ข้างหลังและพวกเขาทุกคนก็ล้วนแต่ดูไม่ธรรมดา โดยเฉพาะหัวหน้าของนักเรียนเหล่านั้นที่มีชื่อว่าเย่เจี้ยวชิวเขาดูหล่อเหลาและมีภูมิฐานเป็นอย่างมาก ฮ่าฮ่า ไม่คิดเลยว่าท่านเนี่ยเทียนเชิงจากวังเฮาเทียนจะมาเร็วเช่นนี้ ตอนนี้เองจู่ๆก็มีเสียงหัวเราะดังสนั่นก็ดังขึ้นที่จัตุรัส ในไม่ช้า ชายวัยกลางคนที่ดูแข็งแรงกำยาคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นในจัตุรัสพร้อมกับกลุ่มนักเรียนที่มีแรงกดดันไม่ธรรมดา และข้างๆชายวัยกลางคนก็มีชายหนุ่มในชุดคลุมสีทองกำลังยืนขึ้นอยู่อย่างภาคภูมิใจลมหายใจที่เขาส่งออกมานั้นเต็มไปด้วยแรงกดดัน ฮยาผู้คนจากวังเขียนหลงก็มาถึงแล้ว ชายหนุ่มชุดคลุมสีทองคนนั้นสมควรเป็นนักเรียนอันดับหนึ่งของวังเชียนหลงหยินไคสินะ สมแล้วที่เขาเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งในงานประลองเก้าวังครั้งนี้เขาทรงพลังมากจริงๆเมื่อเห็นการปรากฏตัวของผู้คนจากวังเชียนหลงคนจำนานมากบนจัตุรัสต่างก็อุทานออกมาอีกครั้ง นอกจากเจ้าแล้วหยินไคและเยเจี้ยนชิวเด็กพวกนี้ทั้งหมดต่างก็มีความแข็งแกร่งอย่างน้อยอยู่ที่ชั้น3ระดับก่อกำเนิด และพลังของพวกเขาก็ดูน่าทึ่งเป็นอย่างมากเลยทีเดียวงานประลองเก้าวังในครั้งนี้นับได้ว่าเป็นการรวมตัวของเหล่าอัจฉริยะโดยแท้จริง สายตาของหยานชางหมิงก็กวาดมองไปที่หยินไคและเย่เจี้ยนชิวจากนั้นเขาก็หันไปพูดกับเจียงเฉินที่อยู่ข้างๆอย่างช้าๆถ้าเจ้าคิดจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในงานประลองเก้าวังครั้งนี้ล่ะก็ข้าเกรงว่าสองคนนี้นี่แหละที่จะเป็นศัตรูตัวฉกาจของเจ้า สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายNo.1 ตอนที่202การเดิมพันจากหอการค้าเมฆดำ อะไรนะ เจียงเฉินสามารถแข่งขันกับหยินไคและเยเจี้ยนชิวเพื่อชิงตำแหน่งอันดับหนึ่งของงานประลองเก้าวังได้เชียว คำพูดที่แผ่วเบาของหยานชางหมิง ก็ทำให้นักเรียนจากวังหลิงหยุนคนอื่นๆที่อยู่ด้านหลังกลายเป็นตกตะลึงทันที แม้แต่หวูเฟยหลงที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งวังหลิงหยุนก็ยังรู้สึกตกใจและไม่อยากเชื่อในสายตาของตัวเอง หลายปีที่ผ่านมาวังหลิงหยุนนั้นมักจะอยู่อันดับท้ายๆเสมอในงานประลองเก้าวัง และหมู่เฟยหลงก็รู้เรื่องนี้ดี แม้ว่าเขาจะอยู่อันดับหนึ่งในรายชื่ออันดับหลิงหยุนมาเป็นเวลา3 ปีก็จริง แต่เมื่อเทียบกับอัจฉริยะคนอื่นจากวังอื่นแล้วช่องว่างระหว่างตัวเขากับคนเหล่านั้นก็ช่างกว้างขวางนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับหยินไคและเยเจี้ยนชิวที่ต่างก็เป็นดาวเด่นในงานประลองเก้าวังครั้งที่แล้ว พวกเขามีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเข้าร่วมกับสำนักหยานหวงอย่างแท้จริงสองคนนี้นับได้ว่าแข็งแกร่งนัก2 ปีที่แล้วพวกเขาได้เข้าร่วมงานประลองเก้าวังเป็นครั้งแรกแม้ว่าพวกเขาจะแสดงความสามารถออกมาได้อย่างโดดเด่นเป็นอย่างมากก็ตาม แต่พวกเขาก็ยังไม่อาจติดอยู่ใน10 อันดับแรกได้เลย ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวที่จะไม่เข้าร่วมงานประลองเก้าวังของปีที่แล้ว พวกเขาตั้งใจว่าจะใช้เวลา1 ปีเต็มเพื่อฝึกฝนตัวเองให้อยู่ในสภาพสูงสุดและชิงอันดับหนึ่งให้ได้ในงานประลองเก้าวังครั้งนี้ เหตุผลที่พวกเขาตัดสินใจเช่นนี้ก็เพื่อชิงตำแหน่งเจ้าแห่งงานประลองเก้าวังมาให้ได้ งานประลองเก้าวังนั้นเป็นงานประลองการต่อสู้ที่จัดขึ้นทุกปีในอาณาจักรต้าเขี่ยแห่งนี้ ใครก็ตามที่สามารถเข้าสู่ 64 อันดับแรกในงานประลองเก้าวังได้พวกเขาก็จะได้รับรางวัลมากมาย และยิ่งอันดับของพวกเขาสูงมากเท่าไหร่รางวัลของพวกเขาก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าแห่งงานประลองเก้าวังของแต่ละปีว่ากันว่าหลังจากที่พวกเขาได้เข้าร่วมกับสามนักยานห่วงแล้ว พวกเขาก็จะได้รับสิทธิพิเศษอย่างหนึ่งที่ผู้ฝึกฝนวรยุทธ์ทุกคนต่างก็คาดไม่ถึงสิทธิพิเศษนั้นก็คือ การได้มีโอกาสทำความเข้าใจความหมายที่แท้จริงของพลังระดับห้วงศักดิ์สิทธิ์ฟรีๆ ด้วยเหตุนี้ การต่อสู้เพื่อชิงตำแหน่งเจ้าแห่งงานประลองเก้าวังนั้นจึงเข้มข้นเป็นอย่างมาก แต่ตอนนี้หยานช่างหมิงกลับบอกว่าเจียงเฉินนั้นมีคุณสมบัติพอที่จะแข่งขันชิงตำแหน่งเจ้าแห่งการประลองกับพอวกหยินไม่ได้ เป็นไปได้ไหมว่าในเวลาเพียงแค่2 เดือนความแข็งแกร่งของเด็กคนนี้จะได้ก้าวเข้าสู่ระดับที่น่าสะพรึงกลัวไปแล้ว หยินไคไม่ได้เจอกันนานเลยนะอย่าได้สร้างความอับอายให้ตัวเองที่นี่ก็แล้วกัน ในขณะที่นักเรียนทุกคนจากวังหลิงหยุนกำลังตกใจอย่ากับคำพูดของหยานชางหมิงนั่นเอง ที่ฝั่งทางด้านของวังเฮาเทียนเยเจี้ยนชิวก็จ้องไปที่หยินไคจากวังเชียนหลง จากนั้นเจตจานงแห่งกระบี่อันน่าอัศจรรย์ของเขาก็กวาดออกมาทันที ฮี เมื่อเห็นเช่นนั้นหยินไคจากวังเชียนหลงก็อดไม่ได้ที่จะพ่นลมหายใจเย็นชาออกมา จากนั้นพวกเขาก็เห็นแสงสีทองสว่างจ้าออกมาจากดวงตาของเขาและมันก็ประทะเข้ากับเจตจานงแห่งกระบี่ของเยเจี้ยนชิว ในชั่วพริบตา แรงปะทะที่มองไม่เห็นก็ระเบิดขึ้นในอากาศทันที จิจิจิ เยเจี้ยนชิวกับหยินไคกำลังประทะกันอยู่ข้าดูไม่ออกเลยว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน วิชากระบี่ของเยเจี้ยนชิวนั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ส่วนหยินไคนั้นฝึกบ่มเพาะวิชาสองทบอีกทั้งยังมีสายเลือดที่พิเศษอีก การได้เห็นสองคนนี้เผชิญหน้ากันในงานประลองเก้าวังช่างเป็นสิ่งงอที่น่าตื่นตาตื่นใจจริงๆ เมื่อได้เห็นการเผชิญกันที่มองไม่เห็นของหยินไคกับเยเจี้ยนชิวทุกคนรอบๆก็กลายเป็นประหลาดใจ ส่วนเจียงเฉินกับนักเรียนจากวังหลิงหยุนแล้วพวกเขานั้นถูกละเลยอย่างสมบูรณ์ แม้แต่คนจากังเขียนหลงและวังเฮาเทียนเองต่างก็ไม่มีใครทักทายพวกเขาเลยตั้งแต่ต้น ไปกันเถอะ ใบหน้าของหยานชางหมิงไม่ได้แสดงอารมณ์ใดๆออกมาเขาทำเพียงพานักเรียนจากวังหลิงหยุนของเขาไปยังที่ของตัวเองเท่านั้น และตอนนี้เองจู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นกลางอากาศท่ามกลางจัตุรัส ทุกๆท่าน งานประลองเก้าวังนั้นกำลังจะจัดขึ้นในอีกไม่ช้านี้ ดังนั้นหอการค้าเมฆดำของเราจึงขอใช้โอกาสนี้เปิดเกมเดิมพันสักเล็กน้อย ข้าอยากขอเชิญชวนให้ทุกๆท่านเข้าร่วมการเดิมพันครั้งนี้ด้วย ในการเดิมพันครั้งนี้มีผู้ที่อยู่ในรายชื่อเดิมพันถึง9คนและพวกเขาทุกคนต่างก็เป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งจากแต่ละวังทั้งสิ้น คนแรกคือหยินไคจากวังเชียนหลงอัตราต่อรองคือ 1-1 เยเจี้ยนชิวอัจฉริยะอันดับหนึ่งจากวังเฮาเทียน อัตราต่อรองคือ 1:21 น.เจียงเฉินอัจฉริยะอันดับหนึ่งจากวังหลิงหยุนอัตราต่อรองคือ 1 100 สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายNo.1 ตอนที่203ข้าขอลงเดิมพันเจียงเฉินจากวังหลิงหยุน เจียงเฉินและคนอื่นๆก็หันไปตามเสียงที่ดังขึ้น ทางด้านขวาของจัตุรัสชาย2-3คนที่สวมชุดหอการค้าเมฆดำกำลังตั้งโต๊ะ2-3ตัวอย่างรวดเร็ว เหนือโต๊ะเหล่านั้นชื่อและอัตราต่อรองของเหล่าอัจฉริยะอันดับของแต่ละวังทั้ง9ต่างก็ถูกเขียนไว้ ชายอ้วนวัยกลางคนคือคนแรกที่จะเสียงดังขึ้นมาในจัตุรัส ไฮยาหอการค้าเมฆดำเปิดแล้วข้าไปลงเดิมพันข้างหยินไคตากวางเชียนหลงดีกว่า คราวนี้ตำแหน่งเจ้าแห่งการประลองจะต้องเป็นเขาอย่างแน่นอน จิจิจิเย่เจี้ยนชิวจากวังเฮาเทียนเองก็เป็นตัวเต็งเช่นกัน อีกทั้งดูยังไงเขาก็มีโอกาสสูงกว่าหยินได้ ข้าจะลงเดินพันข้างเย่เจี้ยนชิวนี่แหละ ด้วยการเปิดตัวของหอการค้าเมฆดำจัตุรัสที่มีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที และตอนนี้เอง เมื่อเย่เจี้ยนชิวจากวังเฮาเทียนหันไปมองดูที่โต๊ะของหอการค้าเมฆดำแล้วเห็นอัตราต่อรองของหยินไคเป็น1 1แต่ของเขาเป็น1 2เขาก็อดไม่ได้ที่จะพ่นลมหายใจออกมาอย่างเย็นชา การกระทำของหอการค้าเมฆดำนั้นได้อย่างชัดเจนเลยว่าพวกเขาตีค่าของเยเจี้ยนชิวไว้น้อยกว่าหยินไค และทำราวกับว่าหยินไคคือผู้มีโอกาสได้รับตำแหน่งเจ้าการประลองมากที่สุด การแสดงออกของเยเจี้ยนชิวเปลี่ยนเป็นเยือกเย็นและเขาก็เดินตรงไปที่หอการค้าเมฆดำทันที ทันทีที่เขาขยับฝ่ามือกองผลึกก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าชายอ้วนวัยกลางคนและเสียงแผ่วเบาของเขาก็ดังก้องในทันที ผลึกระดับต่ำ 1,000 ก้อนข้างลงเดิมพันข้างเยเจี้ยนชิวแห่งวังเฮาเทียน ชายอ้วนวัยกลางคนก็กลายเป็นตะลึงไปอยู่ครู่หนึ่งเยเจี้ยนชิวเจ้าตั้งใจลงเดิมพันชื่อตัวเองนั้น เยเจี้ยนชิวก็พูดอย่างเฉยเมยหอการค้าเมฆดำดูเหมือนว่าจะไม่มีกฎเกณฑ์ขอไหนบอกว่าไม่ให้ลงเดิมพันชื่อตัวเองไม่ใช่หรือ แน่นอน ในเมื่อหอการค้าเมฆดำของเราเปิดทำการแล้วทุกคนล้วนแต่สามารถลงเดิมพันได้ ชายอ้วนวัยกลางคนยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดกับชายที่อยู่ข้างๆเขาว่ารีบไปบันทึกการเดิมพันของเยเจี้ยนชิวเร็วเข้า จิจิ เย่เจี้ยนชิวลงเดิมพันชื่อของตัวเองด้วยผลึกพันเล่มเช่นนี้ดูเหมือนว่าเขาจะมั่นใจไม่น้อยเลยสินะว่าจะได้ตำแหน่งเจ้าแห่งการประลองมาครอง เย่เจี้ยนชิวและหยินไคนั้นต่างก็เป็นผู้เข้าประลองที่ได้รับความนิยม พวกเขาทั้งคู่ต่างก็มีโอกาสสูงเท่าๆที่จะได้เป็นเจ้าแห่งการประลอง แต่ถ้าเราลงข้างเยเจี้ยนชิวหลักก็ผลตอบแทนที่ได้รับก็จะมากกว่าหยินไค2เท่าไม่ใช่หรือ เมื่อเห็นว่าเยเจี้ยนชิวลงเดิมพันข้างตัวเองผู้คนมากมายก็เริ่มลงเดิมพันตามสหารเยเจี้ยนชิวคนนี้ทันที ผลึกระดับต่ำกว่าพันก้อนชายคนนี้ร่ำรวยจริงๆเมื่อเจียงเฉินเห็นว่าเยเจี้ยนชิวลงเดิมพันด้วยผลึกระดับต่ำพันก้อนเขาก็อดไม่ได้ที่จะบ่นใจ ผลึกนั้นเป็นแร่ชนิดหนึ่งที่มีพลังปราณอยู่ ตราบใดที่นักรบตั้งแต่ระดับรวมปราณขึ้นได้ดูดซับมันพวกเขาก็จะสามารถเร่งความเร็วในการบ่มเพาะได้ด้วยการดูดซับพลังงานในผลึก อย่างไรก็ตามของอย่างผลึกนั้นหาได้ยากเป็นอย่างมากสำหรับนักรบส่วนใหญ่ แม้แต่ผลึกที่มีระดับต่ำที่สุดก็ยังเป็นเรื่องยากนักที่จะครอบครอง แม้แต่นักรบระดับรวมปราณทั่วไปก็มีไม่กี่คนเท่านั้นที่มีมันอยู่ในการครอบครอง นี่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าการที่เยาเจี้ยนชิวนำผลึกระดับต่ำกว่าพันก้อนมาเดินพันนั้นคือการเดิมพันครั้งใหญ่ เจียงเฉินมองดูผู้คนนับไม่ถ้วนรอบตัวเขาที่กำลังวิ่งไปลงเดิมพัน และมุมปากของเขาก็ไม่สามารถช่วยได้ที่จะยกโค้งขึ้นเล็กน้อย อัตราต่อรองที่เขาจะได้ตำแหน่งเจ้าแห่งการประลองนั้นคือ 1:100 หากเขาลงข้างตัวเองตอนนี้หลักก็เขาจะต้องรวยไม่รู้เรื่องอย่างแน่นอนหากชนะการประลองได้ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เจียงเฉินก็อดไม่ได้ที่จะหันไปมองหยานชางหมิงที่ยืนข้างๆเขาผู้อาวุโสหยานท่านมีผลึกอยู่กี่ก้อน ท่านให้ขายืมหน่อยได้หรือไม่ เจ้าเองก็อยากเดิมพันเหมือนกัน หยานชางหมิงผงะไปครู่หนึ่งแต่ไม่นานเขาก็หยิบผลึกออกมาจากชุดคลุมทันทีและวางไว้ข้างหน้าเจียงเฉินข้ามีผลึกระดับต่ำอยู่10,000 ก้อนนี้เพียงพอหรือไม่ มันเพียงพอแล้วข้าขอขอบคุณผู้อาวุโสหยาน เจียงเฉินก็รับถุงที่ใส่ผลึกไว้มาพร้อมกับรอยยิ้มจากนั้นก็เดินตรงไปที่ชายอ้วนวัยกลางคนจากหอการค้าเมฆดำเขาวางถุงผลึกลงบนโต๊ะแบบสบายๆจากนั้นคำพูดอันน่าตกตะลึงของเขาก็ดังเข้าไปในหูของทุกคน นี่คือผลึกระดับต่ำ10,000 ก้อนข้าขอลงเดิมพันข้างเจียงเฉินจากวังหลิงหยุน สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายNo.1 ตอนที่204ฝูงชนขนาดใหญ่ลงเดิมพันเจียงเฉิน ว้าว เมื่อน้ำเสียงที่นุ่มนวลของเจียงเฉินดังขึ้นดวงตานับไม่ถ้วนรอบๆตัวก็หันมามองเจียงเฉินทันที เด็กคนนี้เป็นใครกันสมองเขามีปัญหาหรือไงถึงได้กล้าลงเดิมพันข้างเจียงเฉินจากวังหลิงหยุนน่ะ ไฮยา วังหลิงหยุนนั้นอยู่อันดับต่ำสุดในหมู่วังทั้ง9เลยไม่ใช่หรือต่อให้เป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งของพวกเขา การได้มีชื่อติดอยู่ใน10อันดับแรกก็นับได้ว่าเป็นเรื่องยากแล้วแต่นี่หวังให้ชนะการประลองเชียวช่างเป็นความฝันที่เพ้อเจ้อนัก เจ้าเด็กโง่นี่ต่อให้เจ้าจะมีหินผลึกมากมายมหาศาลขนาดไหนก็อย่ามาเล่นแบบสิ แน่นอนว่า คำพูดของเจียงเฉินนั้นไม่เพียงแต่ทำให้ทุกคนรอบๆตัวกลายเป็นพูดไม่ออกเท่านั้นแม้แต่ชายอ้วนวัยกลางคนที่ดูแลจัดการเรื่องการเดิมพันของหอการค้าเมฆดำเองก็ยังตกตะลึงเช่นกัน เขามองไปที่เจียงเฉินด้วยท่าทางแปลก ฮ่าฮ่า น้องชายคนนี้เจ้าแน่ใจหรือว่าต้องการลงเดิมพันข้างเจียงเฉินจากวังหลิงหยุนน่ะ เจียงเฉินถามอย่างไร้อารมณ์ทำไมข้าลงเดิมพันข้างเขาไม่ได้ ได้สิได้ ตราบใดที่เขาเป็นหนึ่งในรายชื่อที่ถูกคัดเลือกมาแล้ว เจ้าก็สามารถลงเดิมพันข้างเขาได้ ชายอ้วนวัยกลางคนยิ้มและพูดว่า ข้าขอทราบชื่อของน้องชายคนนี้ได้หรือไม่ หินผลึก10,000 ก้อนนั้นไม่ใช่จำนวนที่มองข้างได้เลย แม้แต่ขุมพลังระดับก่อกำเนิดทั่วไปก็ยังยากที่จะครอบครองได้ แต่เด็กหนุ่มคนนี้กลับมามอบมันให้กับเขาถึง10,000 ก้อนด้วยตัวเองเช่นนี้มีหรือที่เขาจะปฏิเสธไป เจียงเฉินกล่าวเบาๆ ข้าชื่อเจียงเฉินมาจากวังหลิงหยุนและคนที่ขาลงเดิมพันก็คือตัวเอง ฮยา ปรากฏว่าเขาคือเจียงเฉินจากวังหลิงหยุนนี่เอง เด็กคนนี้บ้าไปแล้วหรือไง เขาคิดว่าตัวเองจะชนะการประลองงั้นหรือ ฮ่าฮ่า นี่มันจะตลกเกินไปแล้วถ้าเจ้าสามารถชนะการประลองเก้าวังครั้งนี้ได้จริงล่ะก็ดวงอาทิตย์ก็คงจะขึ้นทางทิศตะวันตกเสียแล้วล่ะ เมื่อทุกคนเห็นว่าเจียงเฉินได้ลงเดิมพันข้างตัวเองว่าจะชนะการประลองพวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะเยาะเย้ยเจียงเฉินด้วยความดูถูก ตอนนี้ ทั่วทั้งจัตุรัสก็ตกอยู่ในความฝันราวกับทันทีที่นี่กลายเป็นดินแดนรกร้างไปแล้ว ทุกคนต่างก็ตกอยู่ในสภาตกใจจนดวงตาของพวกเขานั้นแทบถลนออกมาจากเบ้าทันที สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายNo.1 ตอนที่205คนที่โดดเด่นที่สุด ฮ่าฮ่าฮ่าเฮือกนี่มันอะไรกันข้าไม่ได้ฝันอยู่ใช่ไหม เจียงเฉินจากวังหลิงหยุนเป็นที่ชื่นชมของคนใหญ่คนโตเช่นนี้เชียวเหลือเชื่อจริงๆเจียงเฉินผู้นี้มีพลังเพียงพอที่จะชิงตำแหน่งผู้ชนะเลิศได้จริงๆฉากอันน่าตกใจที่จู่ๆก็ปรากฏขึ้นนี้ทำให้รอบๆจัตุรัสกลายเป็นปั่นป่วนทันที เมื่อพวกเขามองไปยังเจียงเฉินอีกครั้งพวกเขาต่างก็ตกอยู่ในอาการตกตะลึงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนทันที วังหลิงหยุนเป็นวังยุทธที่อยู่อันดับต่ำสุดในบรรดาวังทั้งเก้าของอาณาจักรตาเซียมิใช่หรือ และเจียงเฉินก็เป็นเพียงแค่อัจฉริยะอันดับหนึ่งของวังหลิงหยุนแห่งนี้เท่านั้นในสายตาทุกคนแล้วเขาสมควรเป็นคนที่มีโอกาสชนะน้อยที่สุดในรายชื่อผู้ที่มีสิทธิชนะเลิศไม่ใช่หรือไง แต่คนที่พวกเขาเชื่อว่ามีโอกาสน้อยที่สุดตอนนี้กลับได้รับการสนับสนุนจากเหล่าคนที่มีอำนาจมากมายเนี่ยนะ เหมิงชิงซูหญิงงามอัจฉริยะจากตระกูลเดิมลงเดินพันหินผลึกหมื่นก้อน เย่หยางโจผู้อาวุโสสามแห่งหอการค้ารอยพระจันทร์เองก็ลงเดิมพันด้วยหินผลึกแสนก้อน และกระทั่งปรมาจารย์นักปรุงยาระดับ6เชิงส่วน เองก็ยังลงเดิมพันข้างเขาด้วยหินผลึกแสนก้อนเช่นกัน หรือว่าเจียงเฉินจากวังหลิงหยุนคนนี้จะเป็นม้ามืดที่น่ากลัวที่สุดในงานประลองเก้าวังครั้งนี้กัน แรงกดดันมหาศาลจากหยานชิงชวนและอีกสองคนที่เหลือนั้นต่างก็ทำให้เยเจี้ยนชิวและชายอ้วนวัยกลางคนจากหอการค้าเมฆดำกลายเป็นอึดอัดทันที เย่เจี้ยนชิวเหลือบมองไปที่เจียงเฉินอย่างเย็นชาจากนั้นเขาก็หันหลังและจากไปโดยไม่พูดอะไรสักคำ แต่เขาก็แอบสาบานในใจว่าเขาจะต้องจัดการเจ้าเด็กนี่ให้ได้ในการประลองเก้าวัง แต่ชายอ้วนวัยกลางคนจากหอการค้าเมฆดำนั้นกลับรู้สึกใจไม่ดีแทน เขารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่ไม่ได้ตรวจสอบความแข็งแกร่งของเจียงเฉินจากวังหลิงหยุนให้ดีเสียก่อน คราวนี้หอการค้าเมฆดำของพวกเขาได้ตั้งอัตราการต่อรองของเจียงเฉินไว้ถึง 1 100 ถ้าเกิดเจียงเฉินชนะการประลองขึ้นมาจริงๆหลักก็หอการค้าเมฆดำของพวกเขาจะต้องเสียหินผลึกระดับต่ำจำนวนมากถึง20 ล้านก้อนให้กับเย่หยางโจวและหยานชิงซวนเลยทีเดียว จำนวนเงินมหาศาลเช่นนี้ แม้แต่หอการค้าเมฆดำของพวกเขาก็ใช่ว่าจะหามาได้ง่ายๆนี่ยังไม่ต้องพูดถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเลย หลังจากที่ผู้คนเห็นหยานชิงชวนและอีกสองคนลงเดิมพันข้างเจียงเฉินเช่นนี้แล้วหลักก็เขาก็เกรงว่าจะต้องมีอีกหลายคนแน่นอนที่คิดจะเสี่ยงลงเดิมพันข้างเจียงเฉินเช่นกัน จิการประลองเก้าวังครั้งนี้ชักจะน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆแล้วสิ ไม่คาดคิดเลยว่าเหล่าผู้มีอำนาจเหล่านั้นจะชื่นชมเจียงเฉินจากวังหลิงหยุนขนาดนี้ดูเหมือนเราจะดูถูกเจียงเฉินคนนี้ไม่ได้เสียแล้ว ข้าเองก็จะเดิมพันข้างเขาเช่นกัน ถ้าเจียงเฉินชนะการประลองขึ้นมาจริงๆล่ะก็ ฮ่าฮ่าฮ่าข้ารวยไม่รู้เรื่องแน่นอน เอาแล้วไง ตอนนี้เองการคาดเดาของชายอ้วนวัยกลางคนจากหอการค้าเมฆดำก็ได้กลายเป็นจริงขึ้นมาทันทีหลังจากผ่านไปไม่นาน ก่อนหน้านี้มีผู้คนมากมายเลยทีเดียวที่ไม่เชื่อในความสามารถของเจียงเฉินแต่จู่ๆความคิดของคนเหล่านั้นก็เปลี่ยนไปและพวกเขาก็รีบวางเงินเดิมพันทั้งหมดไปที่ข้างเจียงเฉินทันที อย่างรวดเร็ว เพียงใช้เวลาไม่นาน เงินเดิมพันทั้งหมดที่ลงอยู่ข้างเจียงเฉินนั้นก็ได้มีมากกว่าหยินไคและเยเจี้ยนชิวอย่างไม่เห็นฝุ่น เพียงชั่วขณะเดียวเท่านั้น จู่ๆเจียงเฉินก็ได้กลายเป็นคนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดไปแล้ว เมื่อเห็นผู้คนจำนวนมากแห่กันมาลงเดิมพันข้างเจียงเฉินเหงื่อเย็นเยียบก็เริ่มผุดขึ้นมาบนหน้าผากขอผากของชายอ้วนวัยกลางคนจนเขาอดไม่ได้ที่จะแอบกรีดร้องอยู่หัวใจ ตอนนี้เขาทำได้เพียงอธิษฐานในใจว่าอย่าให้เจียงเฉินเป็นผู้ชนะการประลองเก้าวังในครั้งนี้เลย ไม่เช่นนั้น ด้วยอัตราต่อรอง1 100แล้วล่ะก็หอการค้าเมฆดำของพวกเขาจะต้องสูญเสียมากมายมหาศาลอย่างแน่นอน หยินไคเด็กคนนี้อาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดไว้เสียแล้ว เขาถึงขนาดได้รับความสนใจจากหยานชิงชวนและเยหยางโจวเลยทีเดียว ถ้าเจ้าต้องเผชิญหน้ากับเขาในการประลองหลักก็อย่าได้ประมาทเด็ดขาด เขาอาจจะเป็นศัตรูที่น่ากลัวที่สุดในการแย่งชิงตำแหน่งเจ้าแห่งการประลองก็เป็นได้ณทางด้านของฝั่งวังเชียนหลงรองเจ้าวังของวังเชียนหลงก็จ้องมองไปที่เจียงเฉินที่อยู่ฝั่งตรงข้ามจากนั้นเขาก็หันไปพูดภายหยินไคที่อยู่ข้างๆด้วยสีหน้าจริงจัง ท่านไม่ต้องกังวล ข้าไม่มีทางประมาทคู่ต่อสู้เด็ดขาด ดวงตาของหยินไคก็ส่องประกายไม่ว่าจะเป็นเยเจี้ยนชิวหรือ เจียงเฉิน พวกเขาก็เป็นได้แค่หินที่ข้าใช้เพื่อก้าวข้ามสู่ตำแหน่งเจ้าแห่งการประลองเท่านั้น